สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเศรษฐกิจการเมืองค่ะ เรามาพบเจอกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง Peace ที วี แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ และสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวในรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook เพจของ Peace ที วี นั่นเองค่ะเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้อนรับแขกร่วมรายการของเราค่ะ คุณสมหวังอัศราศรีและคุณพรสเฉลิมแสนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะคะ หลาย ๆ ท่านนับวันรอพฤหัสศุกร์
ครับ
สิบเอ็ดโมงอย่าไปไหนเกาะติดหน้าจอของ
ครับ
Peace ที วี จะได้มาพบเจอกันนะคะ รายการของเราก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจและการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรา
ครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนคนไทยทุกคนด้วย
ครับเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องต้องต้องสนใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวแบบที่คุณฝันบอก แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้ที่กำลังเกิดสภาวะเศรษฐกิจณวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะได้มาคุยกันนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ จะได้มีข่าวสารข้อมูลต่างๆ ที่จะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
เพราะมันเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องประชาชนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ผมขออนุญาตนิดเดียวกลับมาตรงนี้นิดเดียวฮะว่า เรื่องของคือคือผมได้ดู เอส เอ็ม เอส หน้าจอนะฮะ แล้วก็มี
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ขึ้นมามากมายนะครับ ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจ พี่อภิวันวิริยชัยก็คือพี่เปียเราเป็นที่เป็นที่รู้จักชื่อในนามในนามในนามชื่อเล่นเนี่ยก็คือพี่เปียให้กำลังใจกันมา
โอ้ครับ ครับ
ค่ะ
ตลอดว่าขอให้หายไวๆขอให้ ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงและกลับมาไวๆอะไรเงี้ยคือคือเราเราเราก็เห็นอยู่นะครับว่า เอส เอ็ม เอส นี่ขึ้นมามากมายเพราะพี่เปียนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเพื่อร่วมอุดมการณ์
ค่ะ
ตอนเมื่อตอนปีห้าสามเนี่ยนะครับว่าช่วงที่พี่น้องเราไปอยู่ในเป็นในมหาลัยประจำนะฮะอยู่ไปเก้าเดือนป่าในมหาลัยก็มีไม่กี่ท่านนะฮะก็มีพี่เปียเนี่ยเป็นคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ร่วมเดินสายกับเรานะครับไปกับทั่วประเทศในการปราศัยแล้วก็พี่น้องเราก็ได้รู้จักพี่เปียทุกคนเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็แสดงความห่วงใยแม้แต่พวกเราเองก็ตามนะครับเราก็ส่งกำลังใจไปให้พี่เขาขอให้พี่เขาหายไวๆขอให้เขามีร่างกายแข็งแรงกลับมาเหมือนดังเดิมแล้วก็จะได้มาเป็นกำลังใจให้น้องๆกันทุกคนนะครับก็ต้องเรียนกันอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
เมื่อช่วงเมื่อช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสเนี่ยได้สัมผัสกับพี่เปียแบบใกล้ชิดเลยแล้วก็อยู่กันสี่ห้าวันได้นั่งคุยกันทั้งวันแล้วก็นอนก็เรียกว่าก็แทบจะนอนด้วยกันนะเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยก็หลังจากหลังจากวันที่ยี่สิบสองแล้วพฤษภาแล้วเนี่ย วันที่ยี่สิบสามผมก็เข้าไปรายงานตัว
ค่ะ
เข้าไปรายงานตัวเสร็จก็ถูกส่งไปที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปถึงกาญจนบุรีประมาณบ่ายสองโมงสิบโมงเช้าผมเข้าไปรายงานตัว
ค่ะ
เสร็จปั๊บก็ถูกส่งไปที่กาญจนบุรีประมาณบ่ายสองหลังจากบ่ายสองเนี่ยผมก็ถูกควบคุมตัวกักบริเวณอยู่ในนั้นพอตกห้าโมงเย็นเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าพี่เปียจะไปด้วย นะฮะพอห้าโมงปั๊บ ก็มีรถเนี่ยควบคุมตัวพี่เปียไปส่งที่จังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันก็ได้เจอพี่เปียก็ได้ไปอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ได้นั่งคุยกัน อะไรหลายสิ่งหลายอย่างอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ทบทวนความความหลังที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรก็ก็ก็ได้ได้ได้คุยกับพี่เขาแต่บอกเลยฮะว่าพี่เปียเนี่ยเป็นคนน่ารัก และเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีสำหรับน้องๆนะ
ใช่ครับ
ต้องเรียนกันอย่างนี้แล้วก็เป็นผู้ใหญ่เนี่ย ที่ผมให้ความ นับถือมากที่สุดคนหนึ่งนะครับก็ต้องเรียกว่าพี่เปียเป็นคนน่ารักสำหรับน้องๆไม่ใช่เฉพาะผมนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆทุกๆคนนะครับแกเป็นคนที่มีจิตใจดีน้ำใจดีเนี่ย กับสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด <coughs> ในชีวิตแกเนี่ยนะครับเราก็ได้นั่งคุยกัน ก็ก็โอเคก็ได้เข้าใจถึงแต่ด้วยสุขภาพแล้วเนี่ยนะฮะในขณะที่อยู่กับแกเนี่ยเราก็รู้ว่าสุขภาพพี่เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะเพราะแกต้องทานยาตลอดเวลาแต่ผมไม่ได้ถามว่าพี่เป็นอะไรเหรอมันจะเสียมารยาทครับก็ได้อยู่ด้วยกันฮะก็ต้องบอกว่าก็ ขอ ส่งกำลังใจนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็คือ มีช่องทางเดียวแหละครับที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้กำลังใจพี่เปียนะครับก็ต้องบอกว่าถามบอกว่าพี่เปียเนี่ยในณขณะนี้เนี่ย ก็พี่แกก็อาการนี้ค่อนข้างจะจะพอหนักพอสมควรอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจกันนะครับส่งกำลังใจให้กันนะครับสำหรับพี่เปียหรือ พันเอกดรอภิวรรณวิริยะชัยเรานะครับเป็นกำลังใจครับและขอให้พระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลกนี้ครับจงปกปักรักษา พี่ชายที่น่ารักของผมด้วยนะครับปกปักรักษาชีวิตพี่ชายผมด้วยขอให้ท่าน ได้หายไวๆนะครับนะฮะขอให้มีสิ่งมหัศจรรย์
ครับ
หลายๆอย่างเกิดขึ้นกับตัวพี่เปีย
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆกับพี่น้องที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันเรารักใคร่กันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ ครับ
นะคะยามที่อีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหาสุขภาพเราอีกหลายๆคนก็เป็นกำลังใจ
ครับ
แล้วก็เอาใจช่วยให้กลับมาสุขภาพแข็งแรงได้ดังเดิม
คือพูดง่ายๆนะฮะว่าทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครไม่มีใครไม่ชอบพี่เปียนะไม่มีใครไม่ชอบ
ค่ะ
ดรพันเอกดรพิวันนะทุกคนรักหมดและเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจดีทั้งหมดนะครับ ก็เป็นกำลังใจฮะกำลังเป็นกำลังใจให้พี่ชายที่น่ารักที่แสนดีของเรานะครับขอให้กลับมา
ค่ะ
ร่วมอุดมการณ์กันและเดินหน้าต่อในระบอบประชาธิปไตยกันเป็นกำลังใจครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสำคัญ
ครับเรากลับมาเรื่อง อืม ฮะ
นะสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปากท้อง แล้วก็รายได้รวมไปถึงราคาสินค้าในท้องตลาดนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าสินค้าเนี่ยพอน้ำมันปรับตัวขยับสูงขึ้น สินค้าต่างๆก็แพงขึ้นด้วย เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนและระบบขนส่ง
ครับ
นะคะ ล่าสุดค่ะทางส่วนของปลัดกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีการเตรียมพร้อมในการรับมือโดยการที่ดึงผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ หลายเจ้าด้วยกันเข้ามาคุย เพื่อที่จะหามาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อาจจะเป็นมาตรการในการตรึงราคาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่เขาก็คิดค้นนโยบายขึ้นมาพูดคุยกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่ในอดีตก็ทำกันแบบนี้นะฮะว่าก็เวลามีปัญหาเรื่องราคาสินค้าแต่ละครั้งกระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นตัวตัวแม่ที่ขับเคลื่อนโดยเรียกผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเข้ามาเจรจาและขอร้องให้ว่าอย่าเพิ่งปรับราคาสามเดือนหกเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่างครั้งนี้เนี่ยปลัดก็เชิญห้าเสือผู้ผลิตรายใหญ่เป็นห้าเสือผู้ผลิตรายใหญ่จริงๆก็คือมี
ค่ะ
ซี พี เมียช้างสหพัฒน์ แล้วก็บริษัทมิตรผลแล้วก็ เอส ซี จี นะครับเป็นห้าเสือที่ใหญ่นะครับที่คุมตลาดได้หมดนั่งเข้ามาเพื่อที่จะพูดคุยกันในเรื่องของการปรับราคาสินค้าเพื่อที่จะยืนตรงนี้เพื่อการช่วยเหลือประชาชนตรงนั้นต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ปัจจัยอย่างเดียวก็คือเรื่องน้ำมัน
ค่ะ
นะครับถ้าเรื่องน้ำมันเนี่ยขยับเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะสินค้านะอย่างอื่นมันไปหมดนะฮะ
โอ้ใช่ครับเห็นด้วย
ทุกอย่างไปหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องปากท้องของประชาชนประชาชนต้องแบกภาระมากขึ้นนะครับอย่างเอาละเราพูดกันง่ายๆก็คืออย่างพวกผู้ผลิตเนี่ย ผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยเครื่องอุปโภคบริโภคแต่มันสำคัญเนี่ยมันเป็นดัชนีชี้วัดเรื่องสินค้าเนี่ยที่ประชาชนต้องใช้ต้องกินกันทุกวัน
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ที่ประชาชนต้องแบกภาระตรงนี้ขึ้น เราย้อนกลับมาถึงผู้ผลิตนะฮะย้อนกลับมาถึงผู้ผลิตผู้ในฐานะที่ผมเป็นผู้ผลิตด้วยรายหนึ่งนะครับในอดีตนะฮะเป็นผู้ผลิตรายหนึ่งแต่ต้องถามบอกว่า
ค่ะ
ในการปรับราคาขึ้นนะวัตถุดิบขึ้นทุกอย่างขึ้นอะไรขึ้น
ครับ
แน่นอนครับเป็นเรื่องที่ผู้ผลิต ก็ต้องขึ้นราคา
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเราเราต้องมองกันว่ามันมีผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตเนี่ย มันมีหลายเวอร์ชันมาก บางเวอร์ชั่นบางคนก็โอเคเข้าใจถึงตลาดเข้าใจถึงประชาชน
ครับ
แต่บางคนก็ไม่เข้าใจตรงนั้นถือว่าเป็นช่องทางเป็นช่องทางในการที่จะ แฝงด้วยประโยชน์มากขึ้นนะครับอย่างสมมุติว่าน้ำมันขึ้นเนี่ย ต้นทุนคุณขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณไปขึ้นราคาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ บวกเข้าไปตรงนั้นเนี่ยถือว่ามันเป็นโอกาสมันเป็นโอกาสที่คุณไม่ควรที่จะทำถามบอกว่าไอ้
ค่ะ อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามบอกว่าโอเคแบกต้นทุนขึ้นมาหน่อยแต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณ คุณหากินมาเนี่ยแล้วก็เป็นผู้ผลิตแล้วขายให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมันต้องมีจิตสำนึกนิดนึงนะฮะว่าอย่าไป อย่าไปเอาเปรียบประชาชน
ใช่ค่ะ
นะ และที่ ธุรกิจของคุณทำมามันก็โตขึ้นโตขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นตลอดแล้วขยายแล้วขยายอีกขยายแล้วขยายอีกเราก็เห็นกันอยู่เพราะฉะนั้นบางอย่างบางครั้งเนี่ย ก็อย่าไปเอาเปรียบประชาชนเลย แล้วกระทรวงพาณิชย์ผมเรียนอย่างนี้ครับว่ามันมีวิธีการที่จะจัดการผมพูดถึงผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตบางรายนะฮะไม่ใช่ทุกรายนะครับบางรายเท่านั้นนะครับที่เอาเปรียบประชาชนเนี่ย บางทีขึ้นราคากันเสียจนเรียกว่า จนจนน่ากลัว
โอ้โหครับ
บางคนเนี่ยเก็บสต็อกไว้เก็บสต็อกไว้ไม่ยอมให้ปล่อยสินค้าออกนะมีนะฮะ
ครับ
เพื่อให้สินค้าขาดตลาด พอสินค้าขาดตลาดแล้วขึ้นราคา ผมพูดในฐานะนักธุรกิจที่ที่พอรู้
ค่ะ พอรู้อะไรมาบ้าง
พอพอพอรู้อะไรมาบ้างดีๆแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับบางคนเนี่ยเก็บสินค้าไว้สต็อกไว้ไม่ยอมปล่อยของพอของขาดตลาด
ค่ะค่ะ
สมมุติว่าขายอยู่ในราคาสิบบาท พอของขาดตลาดปั๊บประชาชนก็เรียกร้อง ก็ขึ้นราคาทันที พอขึ้นราคาปั๊บประชาชนก็ต้องซื้อ นี่คือเป็นการที่เอาเปรียบประชาชน พวกพ่อค้าเหล่านี้เนี่ยไม่มีจรรยาบรรณและไม่มีจิตใต้สำนึกต้องเข้าใจว่า คุณหากินอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
สิ่งที่คุณได้มาเนี่ยที่ร่ำรวยขึ้นมาก็คือหากินกับคนไทยเพราะฉะนั้นมันต้องคืนอะไรบางอย่างให้กับประชาชนบ้างถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณทำตั้งแต่เล็กจนโตจนขยายมีเงินรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ว่ากันไปถือว่าความสามารถของคุณแต่คุณต้องคืนอะไรให้กับสังคมบ้าง ตรงนี้ผมเรียนนิดเดียวครับมันมีเกร็ดอยู่นิดเดียว กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเรียกพ่อค้าเนี่ยหลายกลุ่มเหมือนหลายกลุ่มที่เข้ามาคุยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกลุ่มยักษ์ใหญ่นะกลุ่มระดับกลางระดับย่อยก็เรียกเข้ามาคุยเพื่อขอความร่วมมือแต่บางรายเนี่ยที่ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าก็มีมาตรการที่จัดการ
อืม
มีมาตรการจัดการพวกพ่อค้าหรือว่าพวกผู้ผลิตเหล่านี้ โดยวิธีการง่ายมากครับ ถ้าไม่ให้ความร่วมมือยังเอาเปรียบประชาชนอยู่และบอกว่าขาดทุนต้นทุนอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เข้าไปตรวจสอบ ตรวจสอบต้นทุนการผลิตได้เลย
โอ้ครับ
ง่ายมากครับ กระทรวงพาณิชย์มีสิทธิ์ฮะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปกำหนดราคามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปตรวจสอบต้นทุนค่าแรงคุณเท่าไหร่วัตถุดิบคุณเท่าไหร่ค่าสอวือเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยเป็นต้นทุนจริงต้นทุนจริงคุณขายเอาไปกำไรเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วผมบอกได้เลยครับว่า เหล่านี้จะกลัวคนเหล่านี้นี่จะกลัวมากถ้าเข้าไปตรวจสอบต้นทุนเนี่ยกลัวมากเลย
โอ้ครับ
แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาโดนตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องบอกบอกไม่ต้องขึ้นราคาลดราคายังได้เลย ไม่ต้องขอร้องนะครับไม่ต้องขอร้องว่าอย่าขึ้นราคา
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องลดราคา แล้วเขาต้องลดเพราะต้นทุนจริงมันต้นทุนจริงเนี่ยมันออกมาแล้วไง ว่าค่าค่าสอบหุ้ยต่างๆค่าผลิตเท่าไหร่ค่าคนงาน